ผมไม่เคยคิดเลยผมจะได้มาเล่นสนามนี้ครับผมก็วันนี้นะครับผมซีพีได้รับชัยชนะไปนะครับผมก็ดีใจมากๆวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมทางช่อง3เองนะครับผมแฟนคลับทุกคนของศิลปินทุกท่านในช่อง3เลยนะครับผมแล้วก็ทั้ง2สีเลยสีฟ้าแล้วก็สีพีชนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้ทุกคนเต็มที่มากๆนะครับผมสนุกมากจริงๆนะครับผมกับแชมป์วันนี้ด้วย วันนี้เตะครับวันนี้เตะ quarter 2ครับเตะไปประมาณ15นาทีครับซึ่งจุดมุ่งหมายเราคือกะว่าส่งคือเตรียมมากัฟเอาไว้ครับว่าเดี๋ยวจะส่งลูกให้ แล้วก็เราก็ได้ส่งลูกให้กัฟอะไรเงี้ยเพื่อให้กัฟเข้าประชิดเข้าไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าได้ทำเกมที่เราตั้งใจเอาไว้สำเร็จประมาณนั้นครับปีที่เราอยู่สีม่วงก็แชมป์เหมือนกันปีนี้อยู่สีพีชก็แชมป์เหมือนกันครับแล้วปีหน้ามันก็ต้องแชมป์ละ <laughs> ประมาณนั้นผู้เล่นครับผู้เล่น ใช่ ครับ ตอนนี้เราเจอกำลังเข้มข้นครับหลายๆคนก็ถามว่าคุณภูมิคุณเห็นอะไรตั้งแต่คุณเห็นของละออแล้วล่าสุดก็คือเห็นของคุณภูทะเนศนะครับผมอยากรู้ใช่ไหมครับไปติดตามดูละออจันทร์นะครับผมทางช่อง3นะครับผม สองทุ่มครึ่งเนาะนะครับกด33เลยนะครับดูทางช่อง3ได้เลยครับ อ๋อตอนนี้ครับก็อยากให้คนติดตามเลยทั้งหมดนะครับผมว่าจะเป็นละออจันทร์ขวัญฤทัยเจวิสุทธิ์สอนพรชีวันแล้วก็ เป็นละครงานความรักนะครับผมให้จะมาเป็นช่วงหลังแหละนะครับจากหลังจากดวงใจเทวพรหมแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วย นะครับ โอเคขอบคุณครับ